อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม ครูก็สิได้ไปเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะร่วมสร้างเจดีย์ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นวัดหลักที่แม่ครูเฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ค่ะเป็นการสร้างหลายสิ่งหลายอย่างสำเร็จหมดนะคะ ยังแต่สร้างมหาเจดีย์นะคะพร้อมกับแดนนรกแดนนรกก็สิเสร็จแล้วล่ะมีแต่เก็บ แต่ว่าก็เลยค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปปู่ว่าบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่งด่วนจั่งซี้นะคะ
ครับผม
เราก็ค่อยทยอยเฮ็ดไปนะคะแม่ครูก็ทยอยไป ค่ะได้โชคได้หมาน ได้โชคได้หมานจั่งซี้ก็จั่งได้เฮ็ดไปนะคะคันบ่โชคบ่หมานก็พักไว้ก่อนจั่งซี้นะคะบ่เร่งบ่หยัง
ครับ
ว่างหั้นเนาะค่ะยอดผ้าป่าที่วัดโพธิ์ชุมก็102797นะคะ102797ค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบางเทื่อบางที ห่าลางเทื่อเราก็ได้นำยอดเดะเราได้นำยอดผ้าป่าจั่งซี้น่ะค่ะได้นำยอด
ครับผม
ห่าลางเทื่อก็ได้นำความฝันห่าลางเทื่อก็ได้นำความฝันแม่ครู แต่ว่าสำหรับงวดนี้แม่ครูฝันมันเป็น บ่ชัดเจนปานใดก็ ฝันเป็นเกี่ยวกับช้าง ช้างก็มีเดะ
อื ม
ช้างคือเก่าเดะเนาะ
ครับ
สัตว์ใหญ่ค่ะอันทางหลังก็ช้างใหญ่แม่ครูเลยย่างไปทางหน้าซ้ายขวามีทั้งสองทางจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะมันให้ว่าช้างทางหน้าทางหลังทางหลังทางข้างทางหน้า
โอ้ โอ้ ทางหลังก็มีช้าง ทางข้างก็มีช้าง
แม่นซ้ายขวาแต่ว่าซ้ายขวานี่ช้างบ่ใหญ่แต่ว่าทางหลังสิเป็นช้างใหญ่
อืม โอ
แม่ค้รูเลยหันหน้ามาจั่งซั้นนะแบบว่าเห็นแล้วก็เลยหันหน้ามาเลยย่างไปย่างไปเออใส่โชคแล้วแม่ในใจแม่ครูว่าโชคใหญ่แม่ครูว่า
ครับผม
ก็เลยย่างมาก็มาพ้อช้างอีกอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาก็มีช้างจั่งซี้นะแม่ครูเลยเอ้าคือแปลกแปลกแต่ว่าช้างทางซ้ายขวานี่สิบ่ใหญ่
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าช้างที่โตที่แม่ครูเห็นโตแรกแรกสิเป็นโตใหญ่จั่งซี้นะ
โอ้
ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้แม่ครูหยิบไว้ ก็มี17 19 79นะคะมี79นำแล้วก็มี90นำเด้อค่ะเด้อ ค่ะที่แม่ครูหยิบจับไว้อันซุมอื่นก็หยิบเผื่อไว้อยู่ค่ะขอรอแค่แลก็บ่อยากบอกหลายโตเนาะค่ะก็ว่าย้านมันได้หลายโต
ครับ
แม่ครูก็เลยบอกแต่คร่าวๆ17 19 17 19 79 90เนาะค่ะที่แม่ครูมัก
17 19
โตที่แม่ครูมักบาดนี้นะ
79 90
แม่ครูมักที่สุด 97กับ17นะคะ
97กับ17
ที่มักเด้อ97 17 พิจารณาเบิ่งแต่ว่าปู่ก็ให้แม่ครูไปหยิบฉลากกินแบ่งไว้90 เพิ่นว่า 90อย่าลืมจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม ครับผม อื
ก็เลยไปหยิบไว้อยู่ดอกค่ะมื้อวานนี้ก็ไปหาเบิ่ง9779เนาะค่ะแถวบิ๊กซีก็หมดค่ะบ่มี
ม
มันหมดค่ะแต่พอได้อยู่90 91นี่ล่ะพอได้
ครับผม
90 91ได้หลายอยู่เนาะค่ะ90 91 17แม่ครูก็หยิบไว้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้แม่ครูสิเอาความเว้าปู่เนาะค่ะเอาความเว้าปู่มาเว้ามื้อนี้ ค่ะความเว้าปู่เพิ่นก็เว้าให้เป็นปัญหาเนาะค่ะอันนี้อย่าไปว่าบูชานั้นบูชานี้มันสิแพงปู่เลาเว้าเอาโกนเอามนต์ซื่อๆ
ครับผม
เลาเลยว่า อีนางแตงโมว่าแตงโมกินน้ำมนต์แล้วเป็นจั่งใดพ่อสิให้บูชาขวดละ70เด้อเลาว่า
ค่ะ
อืม
บูชาขวดละ 70กินแล้วสิส่วงสิเซากินแล้วสิถูกเลขถูกเบอร์เลาก็เว้าของเลาไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เอาตามความปู่เว้าเนาะเฉพาะมื้อนี้เลาว่าจั่งซี้เด้ยิ้ม
ค่ะ
ครับ
เลาว่ากินอันบูชาแค่70มื้อนี้เด้อกับ19 19เลาเว้าอิหยังเหรอ
19ให้แม่ครูว่าแม่ครูขอเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าค่ะ
เออโอ้แม่ครูสิไปเฮ็ดต้นผ้าป่า แม่ครูว่าสิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าปู่ให้ได้หลักแสนแหน่เถาะคันได้หลักแสนลูกก็ อั่นให้ได้เงินได้คำได้โชคได้ลาภปู่เลยว่าเอาไปทำไม19เลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็มี
ครับ
17 19 70นี่ล่ะกับ
ค่ะ
ฉายาเพิ่น97คือเก่า
ครับผม
ค่ะปู่เลาก็บ่ได้เว้าตัวใหม่เพิ่นเลาก็เว้าตัวเก่า
ครับ
เนาะค่ะเราอยากไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ที่บุญบารมีเราค่ะเห็นเพิ่นได้เจ้าของไปซื้อพั้นบ่ได้จั่งซี้ก็มีห่าลางเทื่อเราก็ต้องอธิษฐานนำอธิษฐานนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำ อธิษฐานขอพรเพิ่นเนาะค่ะว่า คันเรามีความเชื่อความศรัทธาจั่งซี้ อยากให้ลูกอยากเฮ็ดอยากสร้างเดะอยากห้อยอยากแขวนนำแม่ครูไปก็อธิษฐานเอาลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
บางเทื่อบางทีมันเพิ่นก็ประทานให้จั่งซี้ มันก็เกิดผลอยู่เนาะค่ะเพราะว่าแรงอธิษฐานนี่ล่ะที่เฮ็ดให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างก็คือแรงอธิษฐานแล้วก็การเว้าการจาของปู่เรามาสรุปเอา คือเพิ่นเว้าเป็นทางธรรมะคติธรรมสอนใจลูกหลาน แล้วก็ห่าลางเที่ยเลาก็เว้าว่าอายุ17 19ก็ตายได้เลาว่า อย่าคิดว่าแต่90เขาสิตายเลาว่าจั่งซี้เดะ
ครับผม
มื้อวานเลาก็เว้าเดะยิ้ม
อืม
17 18 19ก็ตายได้ อั่นว่าแต่เจ้าสิบ่ตาย90น่ะบ่ตายก็ได้เลาว่าจั่งซี้ ค่ะ90 97เนี่ยบ่ตายก็ได้เลาว่าจั่งซี้ แม้นอายุสิหลายแต่ก็บ่ตาย แต่ผู้อายุน้อยอาจจะตายก่อนผู้อายุหลายเลาเว้าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือคำเปรียบเปรยนั่นล่ะค่ะปู่เพิ่นก็ให้คติธรรมเราเนาะค่ะสอนมื้อนี้สำหรับ FC ที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะก็ แตงโมก็เอาขึ้นให้เรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแตงโมน้องไอซ์จั่งซี้ล่ะของยิ้มจั่งซี้ล่ะ ค่ะก็ เทิงฝากนาคน้อยมานำแด่ ห้อยแขนผู้ละ 79 ก็มี 19 ก็มีเด้อยิ้ม
ครับผม
มี 19 มี 79 บาทที่เพิ่นฝากมานะคะ
อื ม
เพิ่นโอนมา
ครับผม
ค่ะ ก็เพิ่นก็เอาขึ้นให้เรียบร้อย มีฮอดเหรียญบาทก็มี
<chuckles> ครับ
<laughs> แตงโมเอาเหรียญบาทขึ้นให้หนักอึ้งตึงเลยมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสะสมบุญเนาะค่ะ มื้อละ 100 จั่งซี้ งวดละครั้งละจั่งซี้ก็มี ค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้เอ่ยเด้อค่ะ บ่ได้เอ่ยชื่อก็บ่เป็นหยัง ก็คือปู่รับให้แล้ว รายชื่อรายเสียง เพิ่นรับให้แล้วเนาะค่ะ กับสำหรับอันเพิ่นฝากวันมานะคะ เฮ็ดซอยจุให้ปู่ เฮ็ดลาบให้ปู่ แม่ครูก็รับให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพิ่นโอนมามื้อวานนี้
ครับผม
ค่ะเฮ็ดกับข้าวกับปลาเลี้ยงปู่นะคะ คือคุณพ่อจำลองมื้อนี้เพิ่นก็มาค่ะ ด้วยใจใสศรัทธา ลาวสิได้สิเสีย ลาวสิบ่ถูกเลข ลาวว่าเลขลาวบ่ค่อยซื้อ แต่ว่าลาวศรัทธาปู่
ครับผม
<laughs> กิจการงานเพิ่นก็ดีจั่งซี้นะยิ้ม
อื
กิจการงานเพิ่นดี
ม
อิหยังเพิ่นก็ดีนะ ทางครอบครัวเพิ่นก็ดี
ครับผม
มายามใดเพิ่นก็นำมาฝากมาต้อนเนาะ พ่อจำลองกับแม่นฤมลนะคะเพิ่นเอาไก่
ครับ ครับ
เอาหน่อหวาย เอาข้าวเม่านี่ล่ะมื้อนี้
เทิงข้าวสาร 2 กระสอบครับ
เทิงข้าวสารสองกระสอบ เทิงน้ำเทิงใน
ครับผม
ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างมาเด้ แก่มาเทื่อละรถ
<chuckles>
<laughs> ค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณ FC นำนะคะ ทางบ้านค่ะ ที่เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นก็เฮ็ดโปรยทานมาถวายมื้ออื่นนะคะ แห่ต้นผ้าป่าอาจจะไปแต่เช้าแด่นะคะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูติดงานช่วงบ่าย
อื
ค่ะ ก็บ่ได้ขึ้นหอเด้อค่ะ
ม
มื้ออื่น
ครับผม
บอกไว้บ่ได้ขึ้นหอ เพียงแต่ว่าเราได้ไปพ้อกันอยู่
วัด
วัดค่ะ อยู่วัดไปบอกไปกล่าวปู่ แล้วไปรำถวาย แล้วก็แห่ต้นผ้าป่าเบิ่งยอดนั่นล่ะ แล้วก็
ครับ
มีแจกปลาร้า แจ่วบอง
อืม ครับผม
ของชลิสา ของทีมงานแม่เตียง ทีมงานแม่เตียงเหมาบักม่วงอีกสวนหนึ่งของนกตาต้า
ครับ อ๋อ
<laughs> ค่ะ สี่ห้าหกเข่งพู้นล่ะค่ะ
ครับ
ไปแจกเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นผู้ใดสิไปรับของแจกได้เนาะค่ะ ไปมื้ออื่นค่ะ เริ่มงานตั้งแต่ 1 โมงเช้าเนาะ 7 นาฬิกาค่ะ ก็สิแล้วระยะ 4 โมงเช้านี่ล่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดนั่นจักหน่อย หั้นฝนบ่ตกเนาะ
ครับผม
ฟ้าดินอำนวยก็เฮ็ดแต่เช้า มันก็สิแล้วแต่เช้า บ่ร้อนหลายเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับแม่ครูก็ไปธุระนะคะ ไปรำนั่นล่ะค่ะ ไปช่วงบ่าย วันที่ 16 ก็สิมาเฮ็ดพิธีอยู่หอปู่เนาะค่ะวันที่ 16ตามปกติ
ตามปกติครับผม
วันที่ 16 รำถวาย รำถวายเรียบร้อยก็ขึ้นหอฟังเสียงปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ สาธุสาธุครับ
ค่ะสำหรับผู้อยู่ไกลบ่ได้ยินเสียงปู่แล้วก็เฮาก็ฟังเสียงปู่ แล้วก็เลขคำนวณแม่ครูเดี๋ยวสิบอกมื้ออื่นนะคะ
ครับผม
คำนวณของแม่ครูเดี๋ยวบอกมื้ออื่นแล้ว ของเสี่ยจวนให้ยิ้มลองโทรถามลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
ว่าเสี่ยจวนเพิ่นคำนวณออกมามันตรงกับของแม่ครูบ่นะคะ
ครับ
จั่งใดก็ เฮาก็พินิจพิจารณาเนาะค่ะอยู่ที่แรงบุญ การที่เฮาจะเบิกได้ซื้อได้หาลางเทื่อมันก็มีการผิดพลาดได้นะคะเฮาอย่าไปเอาจริงเอาจังหลายหาลางเทื่อมันก็ซื้อจนหมดผู้ลางคนเนาะค่ะก็บ่คำนวณว่าหามันบ่ถูกเฮาก็ซื้อพออยู่ได้นะคะซื้อพออยู่ได้คือปู่สอนนั่นล่ะ
ครับผม
เฮาโลภหลายมันก็ดวงเฮาบ่ฮอดจั่งซี้มันก็หมดหลายนะคะหาเทื่อไปเน้นตัวผิด
ครับ
คือบางหนึ่งหั้นแม่ครูก็รอดญ้อนปู่
ครับผม
กับยิ้มรอดญ้อนปู่เว้าก็เว้า
ครับญ้อนปู่ครับ
คันปู่บ่ช่วยว่าหั้นแม่ครูตายแท้
ตาย ยิ้มก็ตายครับ
ค่ะ อันโอ๊ยบ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะปู่เลาบอกคักเลาบอกเลาก็บอกกับยิ้มเลาก็เว้าตั้งแต่อย่าแม่นต่องวดเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม ครับผม
บ่แม่นมื้อท้ายๆเดะค่ะบอกยิ้มอยากได้อีหลีบ่ยิ้มเลาว่า อยากได้พ่อสิพาไปสร้างบุญเลาว่า อันเฮ็ดต้นให้พ่อเด้อยิ้ม เอาไปเลย60เลาว่าจั่งซี้แหม
ครับผม
บอกถั่วงอกก็บอก60แต่ว่าถั่วงอกบัดนี้มื้อสุดท้ายปู่ไปว่า90บาดนี้เพิ่นไปเอา 90เพิ่นว่า60นี่ล่ะคือดวงนะคะ
ครับ ครับผม
เพิ่นเลาก็ทายถั่วงอกไว้ แต่ว่าปู่เลาบอก60ตอนแรกกับยิ้มปู่ว่าถั่วงอกคือบ่มีโชคแท้แล้วว่าซั้นถั่วงอกว่าสิทุ่มเต็มที่เด้60 หาเอาซะแท้เพิ่นเอา90นี่ล่ะคือดวงเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้คือดวงแข่งหยังแข่งได้แข่งสินชะตาแข่งวาสนาแข่งบ่ได้นะคะ บางเทื่อบางทีขนาดอยู่นำกันเนี่ยล่ะค่ะหามันสิเป็นช่วงของไผของมันน่ะค่ะ มันเป็นนำดวง คือนั่งอยู่นำกันนี่ปู่ว่าบ่ได้นำกันหมดผู้ลางคนก็บ่มักจั่งซี้แหล้วแม่นบ่ยิ้มแต่ว่ายิ้มได้หลายนะคะงวดว่างหั้นกับยิ้มกับแตงโมรอด
แม่นครับ ครับผม
<laughs> พวกแม่ปัดพวกอันนกตาต้าก็ได้นะคะได้อยู่ดอกแต่ว่า
ครับ นกกระตาก็แปลกเดะ กลับไปบ้าน บ้านระยะ 70 โล กลับคืนมาอีก
เออ ปกติเลาบ่กลับมาเดะเนาะ
บ่กลับ บ่กลับคืนมาครับ
นั่นล่ะก็ถือว่าเพิ่นดึงมาเอาโชคเนาะค่ะ
แม่นครับ
ก็แม่ครูก็ได้หลายอยู่ได้ก็พอได้เฮ็ดบุญนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็ถึงมันหลายอย่างเนาะมันบ่เข้างวดสองงวดเราก็หนัก่ว่าหั้นน่ะ
ครับผม ครับ แม น <chuckles>
แม่ครูก็กะว่าสิทุ่มพอได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทานนำล่ะค่ะ แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานนำเนาะค่ะเนาะค่ะสองวัด
อืม ครับผม
งวดว่าหั้นก็เฮ็ดวัดโพธิ์ชุมวรารามที่ทางสุมเส้าอำเภอเพ็ญนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะบัดงวดมื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็อยู่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากมาร่วมแห่ต้นผ้าป่าขอเชิญได้นะคะ ค่ะบ่แม่นการเรี่ยไรให้ว่าที่แม่ครูสร้างก็บ่แม่นการเรี่ยไรคือสร้างออกมา
ครับ
คือจากจิตจากใจนี่ล่ะแม่ครูอธิษฐานแรงอธิษฐานได้และ FC เพิ่นได้โชคนำเพิ่นก็อยากร่วมนำจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยได้สร้างร่วมกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้มีเท่านี้ตั่วเนาะแตงโมเนาะ
ครับผม
จ้า
ค่ะ เขียนไว้17 17 19 70 90นี่ล่ะ
ครับ ครับผม
ระยะนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้แม่ครูหยิบจับสลากกินแบ่งไว้19 17 79 90เนาะค่ะ4 ตัวเน้นๆ
ครับ
<laughs> เน้น 4ตัว
ครับเบิลนี่แม่ครูนี่คิดมักจักหน่อยบ่ครับ
เบิ้ลนี่ เบิ้ลนี่ปู่ว่า 11
อืม 11
ปู่สิให้แม่ครู 11 ล้าน เลาว่า 11 ล้าน
ครับผม
บ่รู้จักเดะว่าบ้านลูกชายป๋าหำเพิ่นเชิญปู่ไปเนาะ
ครับผม
บ้านเลขที่ 110 110 แต่ว่าปู่บอกก่อน
110 ครับ
พ่อสิให้แม่ครู 11 ล้าน แล้วมีความหมายพ่อสิไปบ้านลูกชายป๋าหำ ปู่เลาก็บอกโลดเดะ เลาไปเองแหมเลาสิไปเองของเลา
ครับ อื ม
ไปแล้วมันมีความหมายว่าซั้น
แต่ว่าเลาบอกว่า บอกให้พ่อหำจั่งใดก็เอาบ้านหลังนี้ลงมาจำเลย เอาลงมาไอ้
เออ
เอามาขาย ขายซื้อเลย เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะยิ้ม
เออ เลาว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
เออ อันมันเป็น 110 เนาะค่ะอันนี้ฟังไว้ก่อน
ครับ
เขียนไว้ต่างหาก อย่าว่าหลายตัว เพราะว่าเว้าให้ฟัง
ครับ
110 แล้วทีนี้แม่ครูไปจุดธูป เว้าบ่ทันหมดนะ
ครับผม
จุดธูปมื้อนั้นนะ จุดธูปให้ อันอยู่บ้านพ่อหำปู่ได้เป็นผู้เรียกให้
ครับ แม่นครับ
163 ค่ะ
1
163 แต่ทีนี้เลขรถ
ลูกชายเพิ่น
เลขรถลูกชายเลา 163 เป๊ะเลย
ครับ
7163 เนาะค่ะ
ครับ
เขียนไว้ค่ะ เขียนไว้ถ้าเบิ่งก็ได้
ตรง มันตรงกันเลยครับ
7163 เลขธูปก็ 163 เนี่ยค่ะ ให้ว่าสองอันละที่ตรง แล้วบัดนี้ที่นี่บ้านเลขที่มันตรงที่ปู่ว่าพ่อสิให้แม่ครู 11 ล้าน
แม่นครับ
110 นะคะ 11 ก็คือ
ครับผม
11 เอ้า คันสิเอาเป่าไปแม่ครู คันผู้ใดมักเป่า 11 กับ 99 ค่ะ
ครับ
11 กับ 99 แค่นั้น
11 กับ 99 นะครับคันมักเป่า
ค่ะ
ครับ
มันสิเป่าบ่ ถ้ารอฟังเสี่ยจวนอีกเทื่อหนึ่งนะคะ
ครับผม เบิ่งตัวเลขคำนวณของแม่ครูแล้วก็ของเสี่ยจวนครับ
เออ เออ
มาเปรียบเทียบกับของปู่
ถ้ารอเลขคำนวณแม่ครู
ครับผม
เดี๋ยวแม่ครูเฮ็ดเบิ่งก่อน
ครับผม
ค่ะ แล้วมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นได้ฟังพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม โอ้มื้ออื่น
ค่ะ
เออ มื้ออื่นแม่ครูก็ครับผม <chuckles>
มื้ออื่นแล้วเนาะ เออ ช่วงเช้านั่นล่ะ
ครับช่วงเช้าครับ
อย่าพลาดคลิป
ครับ <chuckles> กดติดตามไว้ครับ
<laughs> ติดตาม ติดตามเนาะค่ะเพิ่นถ่ายทอดสดก็มีเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็แห่ต้นผ้าป่าตอนนั้นน่ะแม่ครูสิเว้าตอนที่เรากำลังรำน่ะค่ะ
แม่นครับผม
ก็รำถวายแล้วก็แห่ต้นผ้าป่าไปพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอให้ FC ซุผู้ซุคนสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา เจริญเจริญค่ะ
สาธุ ๆ ครับ
อย่าลืมเลข 36